มือเจ้าของที่ดินไปแตะใบแทนหรือเซ็นชื่อรับใบแทน โฉนดที่ดินฉบับเดิมถือว่ายกเลิกโดยผลของกฎหมายทันทีอีกสองอาทิตย์ต่อมาก็ไปเจอใบเดิม เอาไว้ทำไมล่ะครับก็เอาใบเก่า มาหานายทุนอย่างเรา พี่ครับ ให้ราคาถูกเลยที่ยี่สิบไร่ผมเอาห้าแสนพอ เฮ้ย เอาตังเลยไหม ถูกขนาดนี้ แต่ไม่ไปจดทะเบียนที่กรมที่ดินนะ เอ้ยจะไปจดทำไมอ่ะจ่ายค่าจำนองร้อยละหนึ่งจะไปจ่ายทำไม เรารู้จักกันเองทำกันเองก็ได้ไม่ไม่ต้องไปจดทะเบียนหรอกจะไปจ่ายค่าทำนองค่าจำนองทำไมให้มันยุ่งยากทำไม เดี๋ยวผมก็มาไถ่แล้ว ก็เอาโฉนดไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราเก็บโฉนดคนอื่นไว้กี่ใบแล้วเนี่ย มีที่บ้านเยอะไหม เออมันก็หายไป ครบกำหนดก็ไม่มาถ่ายอ่ะ เสร็จกูละยี่สิบไร่นี่โอ้โหกำไรเห็นเห็นจะขายก็บอกขาย วันดีคืนดีเริ่มเอะใจ มันนอกจากมันไม่มาถ่ายแล้วมันไม่เคยโทรมาหาเลยว่ามันจะผัดว่ามันจะอะไรนะ มันคนเรามันก็ต้องมีจุดสังเกตแล้ว ก็ไปที่กรมที่ดิน ว่าเออถ้าจะขายขายได้ไหมไปสอบถามต่างๆเนี่ยเราจะผมเจอบ่อย พี่ครับ เขาออกใบแทนไปแล้วครับ ใบนี้เขายกเลิกไปแล้วครับ เอาเหรอ แล้วหนูจะทำยังไงอ่ะ เอา ถ้าหนูจะจดจำนองอ่ะกฎหมายเขาก็บอกนะครับว่า พี่ก็รู้ใช่ไหมครับว่าต้องมาจดกันที่กรมที่ดินถ้ามีถ้าพี่มาจดกันที่กรมที่ดินเราก็รู้ตั้งแต่วันแรกแล้วพี่ก็จะได้ไม่พลาด แต่กฎหมายมีคุ้มครองสิทธิ์คุณแต่คุณเลือกที่จะไม่ใช้ เลือกที่จะประหยัดเงิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าจดทะเบียนจำนองคุณเลือกที่จะไม่ใช้ ก็เพราะมีปัญหาแบบคุณนี่แหละครับเขาถึงมีกฎหมายเรื่องนี้ออกมา